สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สี Lifestyle Holland นะคะ จะมาเข้าครัวเราจะมาแกง เห็ดผึ้งหวานกันนะคะ ที่เราเก็บไว้ในช่องแข็งนะคะแล้วที่เราฟิตไว้นะคะ เราก็เอามากินค่ะ มาทำกับข้าวเนาะมาดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างตามสไตล์ สีนะคะ ตามสไตล์เยสีนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่เราเห็ดผึ้งหวานที่เราแช่แข็งไว้เราก็เอามาละลายน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนผสมของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีแกงกันเลยนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ ไม่ตายตัวนะคะ โอเคนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีนี่ค่ะข้าวเบื่อนะคะนะ ข้าวเหนียวแช่แล้วก็เราก็มาตำนะคะก็จะใส่พริกนะคะ แล้วก็มีบวบฝรั่งค่ะ แล้วก็มีผงชูรส มีน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็นี่น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ ใส่นี่ไปด้วยกัน น้ำใบย่านางของเรานะคะ มาดูวิธีแกงกันเลยค่ะ เราก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วนะคะ กับน้ำใบย่านางเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เราก็จะใส่ผงชูรสนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปน้ำนะคะ ให้มันอบสมๆเนาะ สัก สามสี่ส่วนกับพ่อค่ะ เราก็ใส่ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลงไปจัก สามบวงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องไม่ได้ยากค่ะ แกงแล้วไม่ยากเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาก็เดือดเลยเนาะค่ะเนาะ เราก็จะใส่บวบลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำข้นๆ ดอกก็ยังสวยอยู่ นะคะนะคะเพื่อนๆดอกก็ยังงามอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเนาะ ขอชิมเบิ่งก่อนนะ จางไปหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มไปหน่อยนึงนะคะ ชิมดูอีกทีนะคะ รสชาติโอเคแล้วค่ะแซ่บแล้วค่ะ นี่ค่ะ อาหารต่างแดนเนาะ เห็ดผึ้งแกงเห็ดผึ้งนะคะ สไตล์ Si Holland นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ